ชื่อเสียงเรียงนามของสถานที่ต่างๆในกรุงเทพมหานคร เป็นเสมือนกระจกที่สะท้อนถึงความเป็นมาของสิ่งแวดล้อม บุคคล หรือเหตุการณ์ต่างๆในอดีต การเดินทางค้นหาเบื้องหลังของชื่อนั้นสำคัญชะไหนในครั้งนี้ เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับที่มาของชื่อ ตึกถาวรวัตถุกันค่ะ อาคารถาวรวัตถุ หรือตึกแดง ตั้งอยู่ฝั่งทิศตะวันตกของสนามหลวง อาคารหลังนี้สร้างขึ้นเนื่องจากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศ สยามกุฎราชกุมาร เสด็จสวรรคตในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า จึงทรงมีพระราชปรารภถึงการสร้างพระเมรุมาตรขนาดใหญ่สำหรับใช้งานเพียงครั้งเดียวเป็นการสิ้นเปลือง เพราะสร้างใช้งานเพียงชั่วคราว เสร็จงานก็รื้อทิ้ง ดังนั้นจึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์เป็นผู้อำนวยการสร้างตึกถาวรวัตถุ โดยมีลักษณะอาคารเป็นยอดปรางสามยอดเพื่อเป็นที่อัญเชิญพระบรมศพ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศ สยามกุฎราชกุมาร มาประดิษฐานบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุประทาน กระทั่งเสร็จงานพระศพ จึงถวายอาคารนี้ให้เป็นที่เล่าเรียนของพระภิกษุสามเณร ทั้งนี้การก่อสร้างอาคารถาวรวัตถุมาแล้วเสร็จในสมัยรัชกาลที่หก โดยใช้เป็นสถานที่ตั้งของหอพระสมุดสำหรับพระนคร ต่อมาเปลี่ยนมาเป็นหอพระสมุดวชิรญาณในสมัยรัชกาลที่เจ็ด ปัจจุบันตัวอาคารตึกถาวรวัตถุใช้เป็นสถานที่จัดแสดงนิทรรศการพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจในรัชกาลที่ห้า